ทำเอาบรรดาคนในวงการเพลงแล้วก็แฟนคลับค่ะแห่เข้าไปคอมเมนต์กันเพียบเลยนะคะหลังจากที่ทางด้านของบอลเชิญยิ้มเนี่ยออกมาโพสต์ภาพพร้อมกับแคปชั่นเดือดถึงผู้ใช้ Facebook รายหนึ่งค่ะโดยบอกว่าใครเป็นเพื่อนเขาฝากบอกด้วยนะครับว่าถ้าทำไม่ได้แบบเขาอย่าไปดูถูกใครถ้าไม่ชอบหรือไม่ถูกใจไม่ควรทำแบบนี้คุณจะอินกับเพลงแบบไหนไม่มีใครว่าเลยแต่ว่าไม่ควรผมกับบ๊อบบี้เนี่ยอยากสร้างผลงานขึ้นมาเพื่อความสนุกและความบันเทิงถ้าคิดจะแชร์ไปโพสต์เพื่อทำแบบนี้อย่าหาทำลบโพสต์เพื่อเออลบโพสต์เพื่อเขาก็บอกแบบนี้นะคะแล้วก็เป็นเพลงไม่ตรงปกผมกับบ๊อบบี้เนี่ยแค่อยากทำเพลงแล้วก็ดนตรีเพื่อให้สนุกสนานแล้วก็บันเทิงเท่านั้นคือทำไมต้องมาเจอคนแบบนี้คุณก็เป็นนักดนตรีนะจุดๆเพื่อนี่เขาก็ออกมาแชร์ของ Facebook คนดังกล่าวแล้วก็ออกมาตั้งแคปชั่นเอาไว้แบบนี้นะคะซึ่ง Facebook ดังกล่าวเนี่ยก่อนหน้านี้เขามีการแชร์ผลงานของบอลเชิญยิ้มแล้วก็เขียนแคปชั่นค่ะบอกว่าแค่นี้ก็เป็นเพลงแล้วหรอง่ายไปปะวะศิลปินบางคนแค่แต่งเพลงเนี่ยเหมือนแต่งเพลงเขาเป็นปีๆเลยนะไม่รู้สิผมอินกับเพลงที่มีความหมายมากกว่าแต่แน่นอนค่ะว่ามีหลายคนที่ ได้เห็นโพสต์ดังกล่าวของคุณบอลใช่ไหมคะที่มีการแชร์ Facebook คนดังกล่าวเนี่ยเขาก็เข้ามาแสดงความคิดเห็นเหมือนกันบอกว่าจริงๆแล้วคนคนนี้เขาก็แค่วิจารณ์ในตัวเพลงว่ามันทำขึ้นมาง่ายๆแล้วเขาก็ไม่อินกับเพลงแบบนี้ซึ่งมันก็เป็นรสนิยมของเขาเขามีสิทธิวิพากษ์วิจารณ์แบบนี้ครับเหมือนคนเราที่วิพากษ์วิจารณ์หนังหรือว่าวิพากษ์วิจารณ์บอลทีมชาตินั่นแหละถ้าบอลแบบว่าเป็นคนอ่อนไหวนะแล้วก็ไม่ชอบให้ใครมาวิจารณ์เพลงตัวเองเนี่ยบอลน่าจะทำตัวนิ่งๆแล้วก็ปรึกษานักกฎหมายหรือว่าผู้ใหญ่ก่อนที่จะโพสต์หรือว่าก่อนที่คุณเนี่ยจะแขวนใครนะครับอย่าลืมว่าบอลเองก็มีทุกอย่างแล้วก็อยากจะให้บอลเนี่ยคิดมากกว่านี้หากินได้หลายทางมากกว่าเขาเขาอาจจะขาดรายได้แล้วก็ถูกคนในวงการที่รักบอลเนี่ยรังเกียจก็ได้ชีวิตเขาอาจจะพังก็ได้บ้างก็บอกเหมือนกันนะคะว่าเดี๋ยวก่อนนะครับอันนี้เนี่ยถึงกับนำมาแขวนกันเลยเหรอถึงก็แขวนประจานเลยเหรอผมมองว่ามันเป็นเรื่องที่ปกตินะเวลาคนจะสร้างผลงานให้คนเสพเนี่ยมันก็ต้องมีคำวิพากษ์วิจารณ์ออกมาอยู่แล้วคำข้างต้นที่เขาออกมาโพสต์ออกมาแชร์เนี่ยผมได้อ่านมันแล้วก็รู้สึกว่ามันไม่ถึงกับรุนแรงมากมายอะไรนะมันออกจะเป็นเชิงคำถามหรือตั้งข้อสงสัยด้วยซ้ำครับเว้นแต่ว่าคือจะมีการสบถคำด่าแล้วอีกอย่างคุณบอลเนี่ยก็เปิดโพสต์เป็นสาธารณะมันเป็นเรื่องปกติเช่นกันที่จะมีปุ่มแชร์หรือว่ามีคำบรรยายหรือมีคำวิจารณ์กับสิ่งที่เสพแต่ประเด็นมันอยู่ที่ว่าเขาเนี่ยตั้งค่าให้เห็นเฉพาะเพื่อนในเฟซเท่านั้นในกรณีนี้เนี่ยผมมองว่าคุณบอลควรทักไปคุยส่วนตัวกับเขาดีกว่าดีกว่านำเขามาแขวนไว้แบบนี้ซึ่งแน่นอนค่ะว่าเกี่ยวกับเรื่องนี้ค่ะ ล่าสุดทางด้านของบอลเชิญยิ้มเองเนี่ยก็ออกมาอัปเดตนะคะระบุว่าผมได้มีการคุยกับน้องเขาแล้วก็ปรับความเข้าใจกับน้องรวมถึงขอโทษและผมได้ให้อภัยน้องครับที่โพสต์เนี่ยเป็นเพราะว่าในการที่น้องเขาออกมาโพสต์เนี่ยมีการใช้คำที่ทำให้คนแต่งเพลงเนี่ยเหมือนดูไม่ดีแล้วก็ผมเองก็อยากจะปกป้องคนที่ทำงานให้ผมตั้งใจขายความสนุกเท่านั้นนะครับไม่ได้มีเจตนาใดๆเลยครับผมผมลบโพสต์ให้น้องครับผมก็เรียกได้ว่ามีการเคลียร์กันแล้วก็เข้าใจกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ